กันด้วยมาดูปลาของเรานะครับ ในบ่อของโรงเรียนของเรา ตอนนี้ก็มีรุ่นใหญ่ๆ2 กิโลกว่าก็มีนะครับ อยู่ใต้น้ำนะครับโลกว่าก็มีนายทองเมื่อกี้ขึ้นมา ตัวใหญ่มาก นี่ครับข้างล่าง น่าจะเป็นกลุ่มปลานวลจันทร์ปลายี่สกข้างล่าง อยู่พื้นน้ำลึกลงไปนิดนึงแต่ก็มองเห็นนี่ครับ มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ๆโอ้โหคุ้มกับที่เราเลี้ยงครับนั่นปลาจีน ปลาในเราไปไหนแล้วเมื่อกี้ขึ้นมานั่นเนี่ยมาแล้วครับนั่นสีส้มๆนะครับเห็นไหมครับ โอ้ยังกับเรือดำน้ำครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรใหญ่เลย นี่ครับปลาน้ำจืดนะครับนี่เราเลี้ยงในบ่อโรงเรียนเรานี่ครับเห็นไหม ตัวนี้น่าจะ2 โล 3 โลได้เนาะ เกือบถึง3 กิโลเลี้ยงไปเรื่อยๆ ส่วนตะเพียนนี่เยอะมากเลยนะครับ นู่นกลุ่มปลาใหญ่โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ น้ำมันลดลงเยอะ ปลาก็มา ใบใหม่ยังกินคือเก่าอยู่บ้าง เดี๋ยวผมเอา หญ้าพวกนี้โยนลงไปนะครับมันเป็นปลากินพืชนะมันจะกินด้วยนะ หญ้าที่เราปลูกไว้นะครับเอาไว้เสริมอาหาร ให้ปลากินพืชกิน เอาลูก จะกินให้เราไหม แอบคงแอบมากินครับดูปลาในครับข้างล่างนี่ครับ เอามาชม ชัดๆเลย ใกล้ๆเลยครับ เดี๋ยวผมต้องถอยอีกครับเขาจะกลัวเรา ตกใจไม่มา กลุ่มตัวใหญ่ๆเอาขึ้นมาอีกก่อน ลมลมลม ได้การได้การ เอาน้ำพดมันไว้น้ำยา จะลงใจนะครับมีความสุขนะครับปลาในตัวนั้นสีส้มๆอยู่ใต้น้ำมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ตัวใหญ่เขาก็จะไม่โชว์ตัวขึ้นมาเหนือน้ำเท่าไหร่ครับ มีตัวเล็กๆอยู่บนผิวน้ำ แต่เราสามารถมองเห็นได้นะครับ เอาร้องอีกแล้วหมู ให้อาหารไปเมื่อกี้ นะครับมันปลาในไปแล้วสีส้มไปแล้ว ไม่เห็นมันกินเหยื่อนะครับ น่าจะกินเหยื่อใต้น้ำ ที่เป็นฝุ่นจมลงไป <laughs> น้องหมูก็หิวตลอดโอ้มาแล้วสองเลยนะตุ้ยวันนี้นะตุ้ย ปลาในเป็นคู่แล้วปลาตุ้ยวันนี้ สองตัวเลยครับวันนี้ เป็นสีส้มสองตัวเลยลอยมาน้ำกันไหม เนี่ยคู่โอ้มาสองตัวแล้วนะตุ้ย บ่แม่นตัวเดียวนะครับมีสองเลย คู่มัน ปีที่แล้วเฮาพากับหาโลผมเล่นน้องผมซื้อ ตัวหนึ่ง มาแล้วครับนี่ครับ สีชมพู มิจฉาชีพเรื่องตุ้ยระวังเลย เสียงว่าบ่เป็นคือดอก ต้องเป็นหนังสือ โอ้ประกันนะตุ้ยนี่อย่าไปฟัง ขายประกัน หลายแท้ๆพวกมิจฉาชีพพวกหากิน โอ้ปลาจีนครับตัวนี้สีขาว นี่ครับปลาในคู่อยู่ข้างล่างสีส้ม มาอีกแล้วครับ มาแล้วครับนะครับชัดเจนเลยครับสีส้มๆ คู่นี้ครับมาเป็นคู่เลยสองตัวใหญ่มาก โอ้นี่ครับ นี่ครับนี่ครับมาแล้ว มาใกล้ๆผมนะครับแค่นี้ ตรงนั้นเป็นปลาจีนครับคู่นั้นเป็นปลาจีนตัวยาวๆ ปลานิลครับก็ลอยคออยู่ตรงนั้น มาแล้วปลาจีนปลาจีน ปลาจีนหรือปลานวลจันทร์นะครับตัวนี้ น่าจะเป็นปลาจีนครับ เดี๋ยวเอาหญ้าให้กินครับเดี๋ยวเขาก็มากิน กลุ่มปลากินพืช มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อัศวินสีส้มสองตัวนี้ อยู่ใต้น้ำไม่โผล่ขึ้นมาแต่เห็นเป็นลางๆครับเห็นเป็นตัวลางๆตัวใหญ่มากครับ 2-3 กิโล นู่นนะครับมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆหลายๆตัวก็อิ่มก็กลับวันนี้เราไม่ได้ให้อาหาร ให้ไปหลายขันแล้ว รอกินอยู่ ให้ทีไรก็หมดให้ทีไรก็หมด ปลาเยอะนะปลาเยอะมาก โอ้ตะเพียนตัวนั้นก็พอดีงามตัวพอดีงาม กลุ่มอยู่ข้างนอกนี่ก็เยอะนะครับ ปลาหมอตัวนี้อยู่ใกล้ๆปลาหมอตัวนี้ตัวใหญ่มากปลาหมอตัวนี้ นิ่งๆนะครับปลาหมอ ที่โฉบเฉี่ยวไปมาจะเป็นปลาตะเพียน เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ชมปลาของโรงเรียนของเราแล้วเป็นยังไงครับ มีความสุขจรรโลงใจบ้างไหมครับ ได้ทำธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ที่เลี้ยงไก่ของเรา บ่อประมาณ1 ไร่นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม